โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่น้องเดดี้ก็ทำไอ เครื่องปรุงหมักไก่เสร็จแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้แบบกำลังจะล้างไก่เพื่อทาที่หมักไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอลองกินดูเลย อ่าบอกบอกกันเนี่ย ว้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปกินอาหารชาวเขานะครับผมนั่นแหละซึ่งโอเควันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะครับผมเดี๋ยวเราแบบแบบนัดแบบสาวกะเหรี่ยงนะครับผมแบบพาทำอาหารพาให้เรากินนะทุกคนนะโอเคซึ่งนี่แหละตอนนี้นะครับผมดูดูดูโอ้ทุกคนดูแถวนี้นะผมอันนี้มันคืออะไรนะครับผม
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ <laughs> โอเคทุกคนอันนี้มันก็น่าจะเป็นไม่รู้ครับ
สำลี
อ๋อสำรีสำรีสำรีแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมมาโอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปหาสาวชาวเขานะครับผมนี่ดูดูดูทุกคน
นี
นี่
่
นี่ทุกคนตอนนี้นะครับผมคือผมเห็นแบบอะไรนะครับผมแบบเครื่องปั่นไฟ <laughs> ไม่ใช่ครับผมน่าจะเป็นแบบ เครื่องแบบว่าทำไหมเนาะไหมนี่คืออะไร
ไหมก็คือแบง
แบกครับ
หมายก็คือได้
โอเคทุกคนได้พวกนี้นะครับผมคือที่เขาทำหมุนอย่างนี้นะผมนี่ตอนนี้คือแบบมันจะเป็นด้ายเปล่าๆเลยนะผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเม็ดด้ายนะครับผมนั่นแหละโอเค
นี่เม็ดอยู่เนี่ย
ซึ่ง นี่นี่นี่เม็ดมันอยู่นี่นะผมซึ่งแบบได้พวกนี้นะครับผมแบบคนชาวเขาคนกะเหรี่ยงอะไรนะผมเขาจะแบบเอาแบบธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับทุกคน
นี่ไงเสื้อ
แล้วก็เขาจะทำเสื้อทำเสื้อทำกางเกงนะครับผมนี่พวกเสื้อกะเหรี่ยงอะไรแบบนี้ นั่นแหละโอ้ โอเคโอเคสุดยอดโอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราแบบไปหาสาวกะเหรี่ยงที่นัดที่จะพาไปกินอาหารกะเหรี่ยงกันเลยนะครับผมมา
มาเรีย
แต่แต่ดูแลบ้ามาละคีราชุนะ
อืม
อ๋อ
อาจจะไปวันหลุดหลุดนี่วะ
อ๋อแต่คือว่า
อาจจะอาจจะจะก็
อุตรินนี่บ้านเนี่ยเนาะ
อืมจะก็ไปตีเบะ
อ๋อนี่นี่นี่โอเคทุกคนคือเมื่อกี้นะผมยายเขาบอกว่าเออนี่นะผมพวกนี้นะผมคือจะต้องแบบตากแห้งสักนิดนึงแบบร้อยแบบมันแห้งๆนิดนึงนะเวลาเราหมุนแบบให้เม็ดอะไรมันตกนะผมมันก็จะแบบตกง่ายนะผมมันจะแบบไม่หนืดๆติดๆอะครับผมนั่นแหละโอเค โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราแบบไปหาสาวชาวกะเหรี่ยงกันเลยครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราน่าจะได้กินไก่ฝีมือชาวกะเหรี่ยงนะผมมา นี่โอเคทุกคนนี่นะครับผมไอ หมายเมื่อกี้นะครับผมไอ้ฝ้ายหรือว่าอะไรเมื่อกี้นะครับผมมันจะมากลายมาเป็นฝ้ายธรรมชาติแบบนี้นะนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีแดงธรรมชาติเลยนะครับผมนี่ เป็นสีแดงธรรมชาติเลยนี่แล้วอันนี้ก็มันจะเริ่มแห้งดีขึ้นหน่อยนะครับผมนี่แบบนี้มันก็จะเริ่มแห้งดีขึ้นมันเหมือนแบบว่ากลายเป็นฝ้ายอะนะทุกคนนั่นแหละอือหือโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบไปหาตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับผมเดี๋ยวอยากกินแบบไก่ย่างแปดดาวสุดสาวกะเหรี่ยงนะผมมา โอเคทุกคนนี่เราก็มาถึงบ้านน้องที่เรานัดเขาไว้แล้วนะผมว่าแบบจะขอมาถ่ายคลิปด้วยแบบพาพี่แบบไปทำอาหารกะเหรี่ยงหรือว่าแบบไก่ปิ้งไก่ย่างอะไรกินนะแต่อยู่บ้านเนาะ อ๋อโอเคทุกคนน้องเขาพูด ภาษาไทยได้นะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ทำอาหารกะเหรี่ยงอะไรครับ
ไก่ย่างค่ะ
โอ้ไก่ย่างแปดดาวด้วยไหม
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องไปหาไก่ที่ไหน
หลังบ้านหรือในป่าค่ะ
โอ้ในป่านี่น่าจะ
จันยา
<laughs> ยากเอาเอาไก่แถวบ้านก็ได้กินได้หมดเลยมาโอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวพี่ชายน้องชื่อน้องอะไรนะครับผม
น้องเบนค่ะ
น้องเบนนะครับผมนี่อันนี้ก็แม่น้องเบนนะทุกคนโอเค วันนี้เนี่ยพี่ชายจะสังหารไก่ตัวไหน <laughs> เมื่อจะพากินไก่ตัวไหนครับผม
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋ออ่าโอเคทุกคนก็ผมไม่รู้นะใครดูคลิปนี้ไม่ต้องดราม่าอะไรนะผมอันนี้คือแบบเวลาแบบในป่าในเขาคือเขาจะเลี้ยงไก่ไว้แบบกินไว้อะไรนะผมเพราะว่าไม่มีเซเว่นครับผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราแบบจะลองมากินแบบไก่ย่างกะเหรี่ยงดูนะครับผม โอเคทุกคนนี่ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องน้องเดย์นะครับผมทำไก่ย่างสุดกะเหรี่ยงให้กินนะครับผมนี่ซึ่งแบบคุณยายก็แบบเป็นคนแบบจัดการไก่ตัวนี้แล้วเนาะแล้วผมยิงหลายทียิงไม่โดนเลยครับผมนะพี่น้อง
อืมเขาจะเป็นอย่างถ้าคุกเขีย
เอา เมื่อใจอิ่มจ้า
มาเกจะเลยจะล
ขาชอกันเลยหมาชอเนาะ ใจเลยหมาอะไรอย่าง โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเอาไก่แบบไปให้น้องเดน้องเดเด้นะครับผมทำให้เรากินกันเลยไปมาโอเคทุกคนมาตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราได้ไก่แล้วครับผมตอนนี้น้องเดเด้จะพาพี่ไปไหนกันครับผม
ไปที่มีน้ำแล้วเอ่อเกทามเลค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะไปหาที่ที่แบบมีน้ำกันนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกินไก่ย่างแปดดาวสูตรชาวกะเหรี่ยงดูนะครับผมนั่นแหละนี่โอเคเดี๋ยวเราจะลองกินฝีมือน้องเดเด้เขาดูนะครับผม มา อ่ะตอนนี้น้องเดเด้จะทำอะไรครับผม
ล้างไก่
ล้างไก่แล้วจะเอาไปทำยังไงครับผม
ไปเผาแล้วก็เอาขนออกค่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้มันจะต้องทำให้เปียกๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไหนครับผมลองดูวิธีหน่อยครับ อ่าปกติพี่เห็นแบบเขาจะเอาต้มได้ด้วยใช่ไหมครับ
ต้มได้
อ๋อต้มแล้วก็แบบถอนแบบขนมันง่ายๆเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวแบบ มาล้างอันนี้ให้เปียกๆกันเลย
ตอนนี้เราก็ได้จุดไฟด้านหลังไว้รอแล้วค่ะ
อ๋อไฟกองนี้เนาะ โอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวอันนี้เราต้องเผาใช่ไหมครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบเผามันนะครับผมแล้วก็เพื่อแบบให้อะไรครับผมแบบเวลาเผาเสร็จมันจะได้ถอนขนง่ายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคตอนนี้นี่พอหรือยังครับผม
พอแล้วค่ะ
โอ้เดี๋ยวต้องถอนขนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มามาดูนะครับผมนี่สาวกำเรียงสาวกะเหรี่ยงนะครับผมจะกำลังจะถอนขนไก่นะครับผมนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวถอนทั้งตัวเลยนะครับผม ว้าว นี่ทุกคนน้องเดเด้แบบถอนขนไก่อย่างนี้แล้วนะครับผมโอ้ถอนง่ายมากเนาะเวลาแบบเราเผาเสร็จมันก็ถอนง่ายเนาะอ่าอันนี้ก็แบบเผื่อแบบคนทางบ้านแบบเขาอยากแบบทำไก่กินเองอะไรอย่างงี้น้องเดเด้แนะนำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ววิธีแบบทำยังไงให้แบบจะได้แบบถอนขนไก่อะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีกี่วิธีบ้างครับ
สองวิธีค่ะ
อืม
วิธีที่หนึ่งเอาไปต้มค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีแบบเอาน้ำเปียกๆแล้วก็เผาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ค่อนข้างถอนง่ายเลยถอนแบบ นี่ค่อนข้างถอนง่ายเลยนะครับทุกคน โอ้ตอนนี้ล้างถ้วยกำลังจะทำอะไรครับน้องเดเด้ครับ
ทำเครื่องหมักไก่ค่ะ
อ๋อเครื่องหมักไก่นะครับผมอ๋อเดี๋ยวก็จะเอาไก่ตัวนี้ล้างล้างแล้วก็แบบจุ่มในเครื่องหมักไก่เลยใช่ไหมครับนายครับผมอยากดูว่าการทำเครื่องหมักไก่ทำยังไงครับผม อันนี้ที่จะใส่ลงไปที่จะทำที่หมักนี่มันคืออะไรครับ
เครื่องเทศค่ะ
อ๋อครับผมว้าวใส่เครื่องเทศลงไปแล้วก็มีอะไรอีกครับผมมีรสดีด้วย มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่น้องเดดี้ก็ทำไอ้ เครื่องปรุงหมักไก่เสร็จแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้แบบกำลังจะล้างไก่เพื่อทาที่หมักไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่โอเคเดี๋ยว เราล้างให้สะอาดสะอาดนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่ว้าวน้องดีเด้นะครับผมก็แบบได้แบบทำหมักไก่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมว้าวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะช่วยน้องดีเด้แบบเอาไม้เสียบปิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบนี่เสียบไว้อย่างเงี้ยนะผมเพื่อแบบไม่แบบมันยังไงครับผมแบบมันหมุนได้ง่ายครับผม นี่โอเคทุกคนนี่ก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาไปย่างไฟเลยไหมครับ
ไปย่างเลยค่ะ
ไหนไหนไหนครับผม โอเคเดี๋ยวมาย่างไฟกันครับผมโอ้ อันนี้ไก่ย่างชาวเขานะครับทุกคนนี่แหละครับผมโอเคถ้าเกิดใครอยากจะลองทำดูนะครับผมก็สามารถทำได้นะผมก็ดูแบบว่าฝีมือน้องเดเด้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองย่างเดี๋ยวเราจะช่วยน้องเดเด้ย่างด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวค่อยค่อยๆย่างนะผมไก่ย่างแปดดาว มาโอเคตอนนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อครับผม
มาทำน้ำจิ้มค่ะ
เอาไว้จิ้มกับอะไรครับผม
ไก่ย่าง
ว้าวไหนครับผมวันนี้จะมาทำน้ำจิ้มสุดกะเหรี่ยงใช่ไหมครับนะครับผมมาลองลองทำดูสินี่แล้วก็โอ้โหมีน้องอีกคนหนึ่งนะครับผมน้องอะไรนะครับผม
น้องส้มค่ะ
น้องส้มนะครับผมนี่สาวกะเหรี่ยงนะครับผมมางั้นเดี๋ยวอยากดูน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วครับผมเฮ้ยไม่ใช่ซีฟู้ดสิซีฟู้ดนี่พี่ทำบ่อยแล้วมาจะทำยังไงครับผมนี่มีเครื่องปรุงอะไรมาบ้างครับนี่
มีพริกมะนาว
โอ้พริกมะนาว
ข้าวคั่ว
นี่อันนี้อะไรนะผมเมื่อกี้
ข้าวคั่ว
นี่มีข้าวคั่วด้วยนะครับผมแล้วก็อะไรครับผมโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผม ว้าวแล้วก็อันนี้คือพริกอะไรครับให้พี่ดูหน่อยครับ ว้าวอันนี้คือพริกอะไรครับผม
พริกขั่วเสร็จแล้วค่ะ
พริกคั่วเสร็จแล้ว ครับโอเค
<laughs>
มางั้นเดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มกันเลยครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่ไก่ย่างแปดดาวสูตรสาวกะเหรี่ยงนะครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะผมมาลองดูแบบใกล้ๆเลยนะผมนี่คือแบบค่อนข้างที่จะแบบน่ากินอร่อยนะครับผมไม่รู้ว่าผมแต่ยังไม่ได้กินนะ คือแบบตอนนี้คือแบบเริ่มอยากกินแล้วครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ดูน้ำจิ้มนะครับผมว้าวมาเดี๋ยวเราลองมากินได้หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
น้องเดเด้ครับจะกินก่อนหรือว่าให้พี่ลองชิมก่อนครับ
ให้พี่กินค่ะ
อืมได้ได้โอเคมา มา โอเคทุกคนเดี๋ยวจะลองกินดูนะครับผมขอลองกินปีกมันดูนะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอแบบ แกะแกะปีกมันดูนิดหนึ่งนะมาโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลองกินดูนะทั้งน้ำจิ้มทั้งไก่ย่างนะครับผมไก่ย่างอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่า
ไก่ย่างสาวกะเหรี่ยงค่ะ
ว้าว มา เดี๋ยวแบบผมขอลองกินดูนะครับทุกคนนี่นะครับผมอืม นี่คือแบบ คือแบบยังไม่ได้กินเลยคือแบบน้ำลายไหลแล้วครับเพื่อนๆคือแบบน่าไม่อยากจะบอกครับโอเคขอลองกินดูเลย โอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวขอลองกินดูเลยนะ อือ อร่อยมากน้องลองลองแกะกินดู มามามาเดี๋ยว ช่วยถือ อ่าบอกบอกกันนี่ ว้าวมาโอเคทุกคนเดี๋ยวลองแบบให้น้องเดเด้นะครับผมแกะกินชอบหนังไหมครับ
ไม่ชอบค่ะ
ว้าวนี่ น้ำจิ้มคือแบบค่อนข้างที่จะอร่อยพอสมควรนะครับทุกคน นี่ เป็นไงบ้างครับ ค่อยๆกินกัน อือหือ อ่านี่ทุกคน ดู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 เนื้อมันนะ โคตรจะเจ๋งครับผมโอเคขอจิ้มกิน โอ้ทุกคนคือแบบน้ำจิ้มสูตรนี้นะคือแบบผมชอบมากเลยมันอร่อยหวานลงตัวมากครับผมก็นี่แหละนะทุกคนโอเค เดี๋ยวขอกินต่อครับผมอร่อยมากชอบมากน้ำจิ้มนี้ อืม มามามา โอเคก็ทุกคนคือแบบผมก็ชอบมากเดี๋ยว ขอกินแบบเนื้อไก่ก่อนนะครับผม อืม ค่อนข้างที่จะแบบสุกหมดนะ ผมชอบมากครับผม อืม นะ เดี๋ยวแบบเราจะเรียกเพื่อนๆมากินด้วยดีกว่า ขอหนังมันหน่อย มามามาโอเคทุกคนนี่นะครับผมนี่มาเดี๋ยวแบบเราจะลองให้แบบน้องชาย <laughs> ไม่ใช่น้องชาย <laughs> เดี๋ยวเราจะให้แบบเอ่อพี่ชายน้องเดเด้นะครับผมลองกินดูครับผมนี่ฝีมือน้องสาวพี่เลยนะครับผม มาลองลองจิ้มดู ว้าว เป็นยังไงบ้างครับผม
แซ่บ
รสชาติอร่อยเลยนะครับผมอันนี้คือแบบผมไม่เคยกินเลยนะน้ำจิ้มอันนี้นะครับทุกคนนี่
อร่อยครับอร่อย
คือแบบมันไม่ได้เผ็ดเกินไปนะครับผมแต่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับผม อ่าทุกคนผมชอบมากผมยิ่งชอบปีกเลยนะนี่ปีกเห็นไหมมันจะมีไอ้ดำๆเนี่ยนะผมแร่ธาตุมะเร็งสูงครับผม อ่า อือหือคือแบบไม่อยากจะบอกครับ
ยิ่งกินยิ่งอร่อย
เดี๋ยวนะ
อือหือ โอเคทุกคนนี่ตอนนี้มันก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับผมนี่ นี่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 ทุกคนเดี๋ยวเราแบบลองจิ้มข้าวเหนียวกินกินกับน้ำจิ้มดูแล้วนะครับผมมันจะเป็นยังไง อืมช่วง อือถือว่ารสชาติแบบเจ๋งใช้ได้เลยครับทุกคน
อันนี้ ข้าวเหนียวปากยอเนาะ
อ๋อข้าวเหนียวปากกยอใช่ไหมครับโอ้ชอบมากแต่แบบชอบน้ำจิ้มจริงๆครับผม
ใช่
อือมาอือ คุณจอพาดูจะลองกินดูนะครับผม นะครับ อือ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ โคตรอร่อยลงตัวเนาะ
เนื้อนุ่มน้ำจิ้มก็ โคตรอร่อยครับ
มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้แบบกินไก่ย่างแปดดาวนะครับผมนั่นแหละอร่อยอร่อยมากนะ <laughs> ครับแล้วก็แต่แบบน้องส้มเขาไม่กินนะเพราะว่าแบบเป็นคนที่แบบกินไก่ไม่ได้ครับผมกินแล้วแบบว่าผื่นคันจะขึ้นมั้งนะ <laughs> นะทุกคนโอเคก็ประมาณนั้นแหละครับอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกอะไรทุกคนอย่างหนึ่งนะผมนี่เห็นไหมผมน้องสองคนนี้นะผมที่แบบใส่เสื้อกะเหรี่ยงแบบนี้คือแบบคือเขาหมายความว่าอะไรยังไงกันนะครับผม
แปลว่ายังสาวยังสดอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วว่ายังไม่ได้แต่งงานอะไรอย่างงี้เนาะยังโสดว้าวแล้วน้องส้มนะครับครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนั้นแหละนะครับทุกคนคือแบบเขาแบบถือว่าอร่อยสุดยอดเลยครับผมก็ชอบมากคือแบบน้ำจิ้มนี้ผมก็แบบชอบเดี๋ยวผมจะเอาสูตรนี้แบบไปทำให้เพื่อนๆกินดูนะครับผมนั่นแหละโอเคเอาละสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมอยากให้เอาน้องสองคนนี้นะผมพาไปทำอาหารกะเหรี่ยงอะไรไลค์แชร์คอมเมนต์เนาะอ่ะโอเคก็งั้นแบบก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนี่มีน้องเดเด้กับน้องส้มนะครับผมไป โอ้อร่อยมากไปกัน